เดี๋ยวลองลองลองไปหั่นลองไปหั่นดู
อาจจะอาจจะ อาจจะมีพึบเลยกึบเลยกึบเลยเพราะมันไส้แตกกึบเลยโอ้ my god
ที่ห่อมาทั้งหมด
ไอ้เบียร์
มีดมันไม่คม
มากูเองเดี๋ยวชิ้นหนึ่งแป๊บนึง
อันนี้สุกแล้ว
สุกแล้วแน่นอน
สุกแล้ว
ไม่เดี๋ยวจะหนีบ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 นี่ไว้นี่นี่ไงนี่ไง
หั่นครึ่งหั่นครึ่ง เฮ้ยอยาอยาอยาอ
ไม่ใช่ไม่
เฮ้ย
ยา
ไม่ใช่
อยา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 
นี่ไง เฮ้ยเอาเอาก้อนนี้เอาก้อนนี้เอาก้อนนี้ไม่เอาก้อนนี้เอาก้อนนี้ไอ้ก้อนนี้ก้อนเดียวก่อนไปวางไปไปวางหลอกก่อน
อันนี้นี่
เออ เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่เยอะ
ทำไม่ได้หลายชิ้นในทีมงานเยอะแยะพี่
เออมัน
ทีมงานอ๋อใช่น้องๆต้องกินด้วยดีกว่าแหมหิวน่าดูเลยสิเนี่ย
เห็นกันน้ำลายไหลแล้ว
โอ้แค่เห็นก็ทำลายสอกันแล้วนะครับเฮ้ยพูดไหนๆก็ไหนๆเติมพริกขี้หนูกันดีกว่า
เฮ้ย มันจะมันมันไม่เหมือนนะดิ
มันดูมันเหมือนนะตอนนี้มันเหมือนหรอ
มันก็ไม่ได้เหมือนอยู่แล้วนะพี่
เออมันไม่เหมือนแล้วพริกขี้หนูใส่แซ่บๆนะเลย
แซ่บแซ่บ
ไม่อร่อยเราก็จะได้บีบมะนาวกินพริกไปเป็นเป็นแหนมเลยทีนี้
แล้วก็บอกว่าตั้งใจทำแหนม
พอแล้ว พอพอเสร็จแล้ว
อ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เออ